โอ้เปิดเรื่องแรกมาตั้ง
ก็เป็นต้นโตอาจารย์
เห็นแล้ว
ลุงอันนี้มันอะไรนะเต้ามันเหรอ อันนี้เต้าเหรอ เต้า
เต้าครับรู้จักเต้าว่า
ไม่รู้จักเลย
เต้าครับแล้วเยี่ยม
ตัดทิ้งต่อเล่นต่อรับ แกติดอีก
รู้เรื่องไหมเลย
วันมั้ง
คนเนี้ย
นี่
ถึง90
เอาไปก่อนดีกว่า
เอาไว้พอดี
โทษครับโทษครับโทษครับ
ต้นตองนะจองไหนเนี่ย
พอกลิ่นมากันทั้งนี้เลย เอาตรงนู้นพอดี ก็ตรงนั้น
ช้าๆเนาะช้า
นี่ถ่ายวิดีโอแล้วครับดูได้เลยครับ ถ่ายไป
ๆ
ท่าดิท่าดิ
ได้ครับถ่ายไปเรื่อยอันนี้เป็นวิดีโอเลยเวลาไปอัพลงไปเขาก็จะเห็นเป็นวิดีโอการทำงานไม่ได้เห็นเป็นภาพนิ่งผมถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้ววิดีโอไง ถ้าวิดีโอนี่เขาก็ดูปกติอะ ดูเหมือนดูวิดีโอแต่เอาไว้ในอินเทอร์เน็ตดูทั่วโลกอะ ทั่วโลกนะ ไม่เฉพาะในประเทศไทย
ต่อเขาจะมาดูอยู่แล้ว
อ๋อดูครับชาวมาเลเซียเอาเว็บวัดเราไปแปลภาษาให้ครับอาจารย์แปลเป็นภาษามาเลเซีย
ต้องเซไหม
ผมจะรู้ว่า
มันมีวัวเทียนไปแล้ว เทียนมีน้อยชอบเสียบแล้วอาจารย์เหรอ
เออนั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าติ๊บเอาอย่างเดียวแล้ว
ดำ
หวานเล็กๆก็เถอะ
ดำมาเนี่ย ดำมา
นะเอาทั้งนั้นแหละ เอาเลี่ยมยาวแล้วดึงไว้น้อย ยาวขึ้นไป โอ้มันอยากเขาไปยาเองนะ เข้า มันได้วานได้โอ้โห